ก้าวไกลและพรรคประชาชนคืออะไรนะครับ ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งแต่ละยุคที่เรียกว่า ทำให้พวกเรามีนะครับสิ่งที่จำเป็นในการมีรัฐบาลที่ดีที่สุดครั้งหน้า อย่างแรกก็คือเรื่องของการมีเจตจำนงทางการเมือง นะครับอย่างที่สองก็คือการมีนโยบายที่ดีที่สุด นะครับอย่างที่สามก็คือการมีทีมทำงานทั้งทีมฝ่ายบริหาร ฝ่ายสสหรือว่าทีมเครือข่ายของพรรคที่ดีที่สุดเช่นเดียวกันนะครับ สมัยอนาคตใหม่ นะครับณตอนนั้นเนี่ยการตั้งพรรคที่เกิดขึ้น คือเป็นการตั้งคำถามว่าทำไมจะต้องมีพรรคการเมืองพรรคนี้ทำไมจะต้องมีพรรคอนาคตใหม่ในยุคสมัยนั้น นะเป็นพรรคที่ทำให้พวกเราทุกคนรู้ตัวว่าเรามารวมกลุ่มกันอยู่ตรงนี้เพื่ออะไรใช่ไหมครับ ยุคที่2ยุคก้าวไกลเป็นยุคที่เรามีชุด300นโยบายคือเรารู้และปัญหาที่มีอยู่เราต้องแก้ด้วยชุดนโยบายต่างๆเหล่านี้นะครับ และก็เราสามารถเอาชนะการเลือกตั้งกลายมาเป็นพรรคอันดับหนึ่งได้นะครับ ยุคนี้จะเป็นยุคที่พวกเราต้องแสดงให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนเห็นนะครับว่าเราพร้อมที่จะบริหารประเทศคือต้องโน้ตฮาว นะครับว่าจะทำให้สิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยประสบความสำเร็จได้อย่างไรนะครับผมคิดว่าทั้งในเรื่องของเจตจำนงทางการเมืองนะครับทั้งชุดนโยบายที่ดีที่สุดนะครับแล้วก็ทีมบริหารที่ดีที่สุดเนี่ย เป็น3สิ่งสำคัญนะที่เราเก็บเกี่ยวมาแต่ละยุคแต่ละสมัยนะครับแล้วมันก็อยู่ติดคู่กับตัวของเรามาตลอดการเดินทางของพวกเรานะครับ ไปหน้าถัดไปเลยครับ โรดแมปนะครับเพื่อเอาชนะการเลือกตั้งในครั้งหน้านะครับ ฐานรากที่สุดตอนนี้เรามีแล้วก็คือในเรื่องของชุดนโยบายนะครับ เตรียมทีมบริหารนะครับการเลือกตั้งครั้งนี้จะเป็นอีกหนึ่งครั้งที่เราจะยกระดับการเมืองไทยไปสู่อีกระดับหนึ่งนะครับนอกจากเปิดทีม เปิดเรื่องของผู้สมัครสสเขตนะครับนอกจากเปิดหน้าผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อนอกจากเปิดแคนดิเดตนะครับนายกนะครับนอกจากเปิดชุดนโยบายอีกหนึ่งอย่างที่เราจะเปิดโฉมหน้าก็คือเปิดโฉมหน้าชุดบริหารด้วยนะครับทีมบริหารก็คือว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างๆนะครับ ขั้นที่2ก็คือเมื่อกี้บอกไปแล้วนะครับก็คือกลยุทธ์ในการเอาชนะการเลือกตั้งในเขตเลือกตั้งนะครับให้มากที่สุดก็คือการรักษาเขตเดิมแล้วก็เพิ่มเติมอีก100เขต นะครับทั้ง4คอของพวกเรานะครับคู่แข่งคะแนนนะครับเครือข่ายแล้วก็แคนดิเดต สุดท้ายก็คือการเพิ่มคะแนนความนิยมระดับชาติ นะครับซึ่งต้องอาศัยการทำงานในเชิงความคิดการทำงานในพื้นที่ของทุกองค์คาพยพพรรคร่วมกันทุกคนนะครับจุดแข็งอย่างหนึ่งของพรรคประชาชนก็คือเราไปที่เวทีไหนขึ้นทุกเวทีดีเบตเราพูดเหมือนกันหมด นะครับการเลือกตั้งปี66ที่ผ่านมาเนี่ยที่ทำให้เราได้รับคะแนนความนิยมนะครับมากขึ้นจนกลายมาเป็นพรรคอันดับหนึ่งได้เนี่ย สิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อนะครับเกิดจากการที่ว่าเพราะเรามี หลักการเรามีพื้นฐานที่เหมือนกัน ที่ไม่ว่าตัวแทนของพรรคไปขึ้นที่เวทีไหนนะครับเราจะพูดเหมือนกันทั้งหมดนะครับเพราะนั้น การที่เราค่อยๆนะครับปูพื้นขึ้นไปแบบนี้นะฮะด้านล่างเรามีพร้อมแล้วนะครับอย่างที่2ก็คือการวิเคราะห์ยุทธศาสตร์เขตในการเลือกตั้งเอาชนะการเลือกตั้งอย่างที่3นะครับผมเชื่อมั่นว่าถ้าสองส่วนด้านล่างนี้เราทำได้อย่างดีแล้วคะแนนความนิยม ระดับประเทศมาแน่นอนนะครับในช่วงการหาเสียงเลือกตั้งที่ทุกองคาพยพของพรรคจะทำงานร่วมกัน ถามว่าแล้วภาพวิสัยทัศน์นะครับในรัฐบาลชุดต่อไปในนามของพรรคประชาชนจะเป็นอย่างไรนะครับภาพของประเทศไทยในอนาคตจะเป็นอย่างไรที่เราจะนำเสนอสู่ประชาชนคนไทยนะครับในการเลือกตั้งครั้งหน้าครับ สำหรับผมคิดว่า ก็คือคำพูดต่างๆบนสไลด์หน้านี้นะครับมีเราไม่มีเทามีเรามีคุณภาพชีวิตที่ดีมีเรามีประชาธิปไตยนะครับมีเราประเทศไทยมีอนาคตมีเรามีเศรษฐกิจใหม่ นะครับถามว่าในแต่ละส่วนมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวตอนบ่ายนะครับ มีเรามีคุณภาพชีวิตที่ดีเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์เดชรัตน์จะขึ้นมาเล่าให้ทุกท่านฟังนะครับมีเรามีเศรษฐกิจใหม่เป็นอาจารย์ต้นวีรยุทธ์นะครับมีประชาธิปไตยนะครับส่วนนี้จะเป็นในส่วนของการทั้งการปฏิรูปกองทัพนะครับทั้งการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมนะครับเดี๋ยวจะเป็นทางพี่จ้อนขึ้นมานำเสนอนะครับส่วนมีเราประเทศไทยมีอนาคตนะครับก็จะพูดถึงเรื่องของการปฏิรูประบบราชการนะครับที่เดี๋ยวพี่ไหมนะครับจะขึ้นมานำเสนอนะครับในช่วงบ่ายนะครับต่อไปเลยนะครับ มีเราไม่มีเทานะครับปัญหานี้ที่ฝังรากลึกอยู่ในประเทศผมเชื่อว่าทุกท่านรู้ดีอยู่แล้วนะครับดัชนีชี้วัดการทุจริตคอร์รัปชันปัจจุบันมีแต่ทรงกระสุดลงเรื่อยๆ นะครับแล้วเราไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องเทาๆในประเทศได้เลยนะครับถ้าเราไม่เริ่มการแก้ไขปัญหาทางการเมืองให้ดีก่อนนะดูโฉมหน้าคณะรัฐมนตรีในปัจจุบันอยู่ก็ได้นะครับ สิ่งหนึ่งที่ ผมเชื่อว่าเราแตกต่างกับพรรคการเมืองอื่นแน่ๆนะครับก็คือถามว่าถ้ามีคำถามในใจ นะครับสมมุติว่าประชาชน voter จะไปโหวตในคูหาเลือกตั้งถามว่ามีพรรคไหนกล้าเอาจริงกับเรื่องนี้บ้าง